ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่ 47 เสี่ยวหมีเจี้ยจือเปิดขึ้นอีกครั้ง พวกเจ้าออกไปให้หมด ลู่เจี้ยมิได้ตอบเจียงหลีเพียงแต่กล่าวกับผู้อื่นที่อยู่ในห้อง เหล่าผู้อารักขาคนสนิทมองหน้ากันแม้กระทั่งท่านหมอเทวดายังรู้สึกเป็นกังวลไม่ขยับไปไหนนี่เป็นครั้งแรกที่คำพูดของลู่เจี้ยไม่เป็นผลต่อพวกเขา ไร้ซึ่งหนทางพวกเขามิอาจวางใจให้เจียงหลีอยู่เพียงลำพังกับนายน้อยที่อาการกำเริบสาหัสจริงๆนายน้อยขอรับนี่ ลู่หวาเป็นหัวหน้าผู้อารักขาส่วนตัวเวลานี้จึงทำได้เพียงสกัดกลั้นเท่านั้น ออกไป แต่ทว่าลู่เจี้ยกลับไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้พูดสิ่งใดสองคำที่กล่าวมานี้ผู้ใดก็มิสามารถขัดขวางได้ เหล่าผู้อารักขาคนสนิทจึงทำได้เพียงโค้งคำนับและค่อยๆถอยหลังออกไป เจียงหลียืนอยู่ตรงกลางด้วยความมึนงง นางไม่เข้าใจว่าลู่เจี้ยเกิดบ้าอะไรขึ้นมาอีกจู่ๆก็ให้นางมาหาเช่นนี้รีบร้อนพานางมาเพื่ออุ่นเตียงให้เขาเนี่ยนะมารดาสิสาวใช้สวยๆที่อยู่ข้างเขายังมีไม่มากพออีกหรือเหตุใดถึงต้องการเด็กน้อยผอมกระหร่องเช่นนางไปอุ่นเตียงให้เขาด้วย บ้ากาม เจียงหลีตำหนิในใจแต่ยังคงรักษาความสงบนิ่งเอาไว้ แม้นางจะรู้สึกรังเกียจพฤติกรรมโรคจิตของลู่เจี้ยแต่นางก็รู้สึกแปลกๆลู่เจี้ยดูไม่เหมือนคนที่มักมากในกามเช่นนั้น หรือว่าจะมีเหตุผลอื่นเจียงหลีคาดเดาในใจไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายตนรวมถึงคำเตือนในสายตาของผู้อารักขาคนสนิท ทันใดนั้นหมอเทวดารวบรวมความกล้ากล่าวขึ้นหนึ่งประโยคนายน้อยขออภัยหากข้าเสียมารยาทดูจากอาการของนายน้อยตอนนี้ไม่ใกล้ชิดสตรีจะดีกว่า ขณะพูดอยู่เขาเหลือบมองเจียงหลีและก้มศีรษะเช่นเดิม จากนั้นจึงกัดฟันพูดต่อทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงการเสพสังวาส เพลง เจียงหลีรู้สึกว่าร่างกายตนเองมีรอยแตกเกิดขึ้น พวกผู้อารักขาคนสนิทต่างหยุดนิ่งมองผู้ที่อยู่หลังม่านหนาด้วยความจงรักภักดี บรรยากาศภายในห้องพลันเงียบสงบพิลึก เจียงหลีกำหมัดแน่นพยายามข่มความรู้สึกโมโหหนางไม่ตำหนิคำพูดของหมอเทวดาดวงตาคมดั่งมีดมองไปที่ลู่เจี้ย หากลู่เจี้ยมีความคิดเยี่ยงนี้จริงนางไม่มีทางช่วยให้เขาได้สืบสกุลแน่ นางคือราชินีผู้สง่างามบัดนี้ตกมาเป็นนางทาสก็ช่างมัน แล้วยังต้องมาอุ่นเตียงกลายเป็นนางบำเรอของลู่เจี้ยอีกหรือ ไปให้พ้นลู่เจี้ยตอบกลับ มีเพียงคำผรุสวาทน่าตกใจคำเดียวเท่านั้น เมื่อพูดคำนี้ออกมาราวกับว่าภูเขาหิมะได้พังทลายลงมาไอเยือกเย็นแผ่ขยายช้าๆพวกอารักขาคนสนิทรวมทั้งหมอเทวดาในห้องต่างไม่กล้าขัดใจอีกและค่อยๆพากันถอยกลับไป ภายในพริบตาเดียวทั้งห้องจึงเหลือแค่ลู่เจี้ยและเจียงหลี ระหว่างคนสองคนยังถูกผ้าม่านหนาขวางกั้นเอาไว้ เจียงหลีสงบสติอารมณ์และสำรวจทั่วห้อง นี่ยังคงเป็นครั้งแรกที่นางเข้ามาในห้องของลู่เจี้ยการตกแต่งภายในเรียบง่ายแต่กลับไม่บกพร่องเรื่องความหรูหราขาดกลิ่นอายโลกมนุษย์แต่มากด้วยบรรยากาศของวิมานสวรรค์วังตา เข้ามาลู่เจี้ยออกคำสั่ง เจียงหลีถอนสายตาแววตาดำดิ่งแปรผันก่อนจะก้าวขาช้าๆเข้าใกล้ผ้าม่าน เดินเขาไปใกล้ยืนอยู่ด้านนอกของผ้าม่านสะสมพลังวิญญาณม้วนเกลียวไร้สีที่มือขวามือซ้ายเลิกผ้าม่านออกย่องเข้าไปใกล้ช้าๆหากเขากล้าเข้ามาหลักก็ข้าจะบีบมันให้ระเบิดเลยเจียงหลีแอบคิดในใจ ลู่เจี้ยรูปงามสง่าสมกับความสวยของนางแต่ว่าทำเรื่องเช่นนั้นจะต้องได้รับการยินยอมความรู้สึกทั้งสองฝ่ายมิใช่หน้าไหนก็ได้ที่จะปีนขึ้นมาร่วมเตียงกับเจียงหลี อย่างไรเสีย นางในสภาพเช่นนี้ยังสมเพชตัวเองเลยแล้วจะให้อีกฝ่ายมาเห็นได้เยี่ยงไร ผ้าม่านหนาอยู่มากโคอีกชั้นซ้อนอีกชั้น หลังจากดึงไป3ชั้นเจียงหลีเริ่มจะหมดความอดทน ผู้ชายอกสามศอกเวลานอนทำไมถึงยุ่งยากซับซ้อนเพียงนี้กลัวคนเข้ามาแอบดูตอนนอนหรือไงฮะ ยังดีที่นางยิ่งเข้าใกล้ยิ่งเห็นภาพชัดเจน เจียงหลีมองเห็นเงาเลือนรางของร่างที่นอนอยู่บนเตียงแล้วแม้จะเป็นเพียงรูปร่างภายนอกก็ทำให้คนหลงไหลได้ ในที่สุดผ้าม่านชั้นสุดท้ายถูกนางเปิดออกระหว่างนางกับลู่เจี้ยไม่มีสิ่งใดขวางกั้น ราวกับม้วนกระดาษภาพวาดสวยงามไม่มีสิ่งใดเปรียบคลี่เปิดออกอยู่ตรงหน้านาง ช่างรูปงามยิ่งนักเจียงหลีชื่นชมในใจ ลู่เจี้ยนแผ่บนเตียงใหญ่สวยหรูเส้นผมสลวยของเขายุ่งเหยิงเล็กน้อยกระจัดกระจายบนผ้าปูที่นอนเสื้อชั้นในแยกออกจากกันเผยให้เห็นถึงแผงอกผิวขาวเนียนไร้รอยตำหนิอีกทั้งกระดูกไหปลาร้างดงามน่าดึงดูด ไหล่กว้างเอวคอดขายาวเรียว แม้กระทั่งภายใต้เสื้อสีขาววับวับแวมแวมยังปรากฏให้เห็นเม็ดทับทิมสีแดงทั้งสองข้าง เจียงหลีอดไม่ได้ที่จะสูดหายใจอยากได้ไอร้อนที่ไหลผ่านจมูกถูกนางสูดกลับคืนลึกๆสมควรตายหล่อเกินไปแล้วเพียงแค่เห็นคนรูปงามเช่นนี้เจียงหลีก็รู้สึกผิวของตัวเองเริ่มร้อนเผาโดยไม่ทันสังเกตเลยว่าผิวของลู่เจี้ยขาวซีดกว่าแต่ก่อนมาก ขึ้นมาสีเสียงของลู่เจี้ยน่าหลงไหลณขณะนั้นพลังปราณที่รวบรวมไว้ในมือเจียงหลีพลันสลายหายไปแล้วเชื่อฟังคำสั่งของลู่เจี้ยแต่โดยดีจากนั้นถอดรองเท้าขึ้นเตียงของเขา เมื่อนางขยับเข้าใกล้ลู่เจี้ยรีบยื่นแขนโอบนางเข้ามาในอ้อมกอด ทันใดนั้นเจียงหลีก็ได้สติกลับคืนมานางถูกโอบกอดแน่นเป็นครั้งแรกที่นางรู้สึกว่ามือสองข้างของลู่เจี้ยมีพลังมาก และในขณะเดียวกันนางก็รู้สึกว่าร่างของลู่เจี้ยพยายามข่มความสั่นไหวอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องถามอะไรไม่ต้องพูดอะไรอยู่เป็นเพื่อนข้าหนึ่งประโยคของลู่เจี้ยทำให้เจียงหลีกลืนความสงสัยกลับไป นางฟังความออกประโยคที่ลู่เจี้ยเอ่ยมามิได้เป็นคำสั่งแต่เป็นเพียงคำขอร้องมาโดยตลอด ขอร้องอย่างนั้นหรือ ลู่เจี้ยที่นางเคยรู้จักทำไมอ่อนแอถึงเพียงนี้ เจียงหลีรู้สึกประหลาดใจและคาดการไม่ได้ จากนั้นพลังมหาศาลมาจากร่างของลู่เจี้ยทำให้นางสั่นสะเทือนไปทั้งร่าง ดวงตาเบิกกว้างในแววตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกพลังเช่นนี้ วันนี้นางรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่มาจากตัวลู่เจี้ยแต่ว่าพลังชนิดนี้กลับมีมากกว่าตอนที่นางเจอเขาครั้งก่อนและรับรู้ถึงแรงจากร่างของเขา10 เท่าร้อยเท่า เจียงหลีประหลาดใจยิ่งนัก ร่างกายของนางดูดซับพลังจากข้างนอกโดยไม่รู้ตัวราวกับว่าไม่ว่าลู่เจี้ยจะปล่อยรั่วไหลมาเท่าไหร่นางก็สามารถดูดกลืนได้อย่างสะอาดหมดจด สรุปแล้วเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของลู่เจี้ยกันแน่ร่างกายของเจียงหลีรับพลังจากลู่เจี้ยอย่างบ้าคลั่ง นางเองก็ได้แต่คาดเดาในใจ และอาการกำเริบรุนแรงของลู่เจี้ยต้องการที่ระเบิดพลังในร่างกายเขาหลังจากถูกเจียงหลีซึมซับแล้วความผ่อนคลายที่ไม่เคยมีมาก่อนเป็นความเจ็บปวดเหลือทนกลับได้รับการบรรเทา เจียงหลีมีประโยชน์มากกว่ายาวิเศษใดๆอย่างน้อยก็สำหรับเขาเยี่ยงนี้ เหตุใดนางถึงสามารถดูดซับพลังเหล่านี้ได้ลู่เจี้ยครุ่นคิดลืมตามองหญิงสาวในอ้อมกอดอย่างใคร่ครวญ เอาอีกเจียงหลีจมอยู่กับการซึมซับดูเหมือนร่างกายกำลังแช่น้ำอุ่นอย่างสบาย ทันใดนั้นแสงสีขาวพุ่งออกมาจากสติของนางดึงสติของนางออกจากร่างและดูดกลืนเข้าไปอีกห้วงหนึ่ง ความรู้สึกเหยียบลงสู่พื้นดินมาจากส่วนลึกของหัวใจเจียงหลียืนอยู่บนลานประลองต่อสู้ทันใดนั้นก็เผยรอยยิ้มออกมาข้ากลับมาแล้ว เป็นเวลาเกือบ2 เดือนในที่สุดเสี่ยวหมีเจี้ยจือก็ได้เปิดขึ้นอีกครั้ง